สวัสดีครับ ผมเกษตรน้องใหม่ครับ มื้อนี้วันที่เจ็ดมกราคมสองห้าหกสี่ครับ ผมก็มีแนวทางฮานอยมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับก่อนสิไปเบิ่งของวันที่เจ็ดครับ เบิ่งของมื้อวานนี่ครับ ว่านครับที่ผมให้ก็มี เด่นแปดร่องสามครับ จับคู่มีแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกครับ ปรากฏว่าเข่าหกศูนย์ศูนย์หกครับ เข่าฮานอยพิเศษครับ ครับสำหรับของมื้อนี้ครับของวันที่เจ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ครับ ก็มี ดังนี้ครับ ครับ ฮานอยรวมทั้งสามน้อยครับ ประจำที่เจ็ด มกราคมสองห้าหกสี่ครับ เด่นสองร่องหกครับ จับคู่ก็มี สองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าครับ สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าครับ สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าครับ ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าครับ นี่เป็นเพียงแนวทางครับของฮานอยทั้งสามฮานอยครับของวันที่เจ็ด มกราคมสองห้าหกสี่ครับ ครับเดี๋ยวผมสิทวนให้อีกที่หนึ่งครับ มีเด่นสอง ร่องหกครับ จับคู่มีสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าครับ สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าครับ สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าครับ ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าครับ นี่เป็นเพียงแนวทางครับ ถ้าพี่ถ้าน้องมากกัดจวดได้เลยครับ ถ้าบ่มากกับพานครับก็อย่าลืมกดติดตามกด กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยครับเพื่อผมมีคลิปใหม่ๆก็สิดี ลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเคือครับ นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ